จิตที่อบรมดีย่อมไม่มีทุกข์ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ที่วัดเวฬุวัน กันทกะนิวาปสถาน ที่เลี้ยงอาหารกระแต ใกล้กรุงราชคฤห์ ขณะเดียวกันพระสารีบุตร และพระมหาโมคคัลลานะ อยู่ที่กโปตกันทราวิหาร วันหนึ่ง พระสารีบุตร ซึ่ง ปลงผมใหม่ๆ นั่งเข้าสมาธิอยู่กลางแจ้ง ขณะนั้นยักษ์สองตนซึ่งเป็นเพื่อนกันเดินทางจากเหนือไปใต้ เห็นพระสารีบุตรเข้า ตนหนึ่งพูดขึ้นว่าจะตีศีรษะ พระสารีบุตร อีกตนหนึ่งบอกว่าอย่าทำสมณะนี้ มีคุณมาก มีฤทธิ์ มีอานุภาพมาก แต่ยักษ์ตนแรกก็ยังยืนยันที่จะตีอยู่อย่างเดิม ถึงแม้จะถูกห้ามถึง3 ครั้ง และได้ตีศีรษะพระสารีบุตร ปกติยักษ์ตนนั้นสามารถตีพญาช้างที่สูง 7-8 ศอก ให้จมลงไปในดิน หรือสามารถทำลายยอดภูเขาขนาดใหญ่ได้ เมื่อตีพระสารีบุตรแล้ว ยักษ์นั้นก็เกิดอาการเร่าร้อน ตกลงไปในนรกใหญ่ในที่นั้นนั่นเอง พระโมคคัลลานะได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยทิพยจักษุ จึงเข้าไปหาพระสารีบุตรและถามว่า ท่านยังพอทนไหวไหม รู้สึกเจ็บปวด ที่ไหนบ้างไหม พระสารีบุตร บอกว่าผมทนได้ แต่รู้สึกเจ็บเล็กน้อยบนศีรษะ พระโมคคัลลานะได้กล่าวชมเชยพระสารีบุตรว่ามีฤทธิ์มีอานุภาพมาก ช่างน่าอัศจรรย์จริงๆ ถูกยักษ์ตีที่ศีรษะ อย่างรุนแรงก็ไม่เป็นอันตรายอะไร ส่วน พระสารีบุตรก็ชมเชยพระ มหาโมคคัลลานะที่สามารถมองเห็นยักษ์ได้ ซึ่งท่านเองมองไม่เห็น พระผู้มีพระภาคได้สดับการสนทนาของพระเถระทั้งสองด้วย ทิพโสต จึงทรงเปล่งอุทานในเวลานั้นว่า จิตของผู้ใดเปรียบเหมือนภูเขาหินตั้งมั่น ไม่หวั่นไหว ไม่กำหนัด ในอารมณ์น่ากำหนัด ไม่โกรธเคืองในอารมณ์ที่น่าโกรธเคือง จิตของผู้ใด ได้ อบรมแล้วอย่างนี้ ทุกข์จักไม่มีแก่ผู้นั้น